What you want? อีหมูฮบแม่ พออีหมูฮบแม่ What you want ลูก โอเค What you want? จะตายเห็นแท้สมศรี ก็แม่กับป้าไปแล้วลูกๆ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะนอนตวยคืน คืนนั้นน่ะ จะบอกหื้อ เอา What you want? พอมันต้องก๋านอย่างนี้ What you want ลูก <laughs> What you want from มัว What you want, Ken? Tell มัว what you want? Mom already open for you. You want something? เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ แขนบัง นอน โอเค มันเจ๊าอยู่ลูก มันตี 5 อยู่ แม่กับป้าไปเดินแล้วตะกี้ What you want? Huh? How you can stay with other people? Naughty นะ you อะ โอเค What you want? Huh? What now? พอมัน <laughs> หน้าหมา มันต้องการบางอย่าง เอาอะไรล่ะลูก มันจะไปไหน มันไปไหนมันได้ มันเจ๊าอยู่นะในหมู I love you. แม่จะละแล้วนะ มันผูกอะลูก แล้วแม่จะนอนตวยเมื่อคืนเดียวอะนะ จะบอกหื้อ หัว หัว แล้วผูกจะอยู่ก็เปิ้นได้อยู่ได้จะได้ฮะ มากับมัน อยู่นี่กับมันแล้ว มึงก็ยังบ่กิ๋นถ่วง พอมัน แม่งทันละ มาตอนนั้นอยู่กับป้อมันปะเนี่ย พอมันเนี่ย มันต้องยุ่มย่าม มันสะกิดติ๊กๆ จะเอาอะไรล่ะลูก มันเป๋นหมอก มันเป๋นเหมย <laughs> เดี๋ยวแม่ตี๋หมูก่อนมื้อนี่เด้อ <laughs> แม่จั๊กจี้หมู ได้หลับได้นอนละมึงไง แม่บ่ได้หลับได้นอนนี่หมู แม่จะเนี่ยจะเด แม่จะไปเมืองไทยละหมู เอาใส่กระเป๋ามาตวย มึงตั๋วเดียวน่ะเลี้ยงมากอยู่นะ เอาใส่กระเป๋ามาตวยเมืองไทยบ่ลูก เอาใส่กระเป๋าไปเมืองไทยบ่ ไปบ่ ฮะ หมอจะ go Thailand แล้วนะ พรุ่งนี้ไง <laughs> ผูกมึงจะฮบแผลหมู แม่จะไปเมืองไทยแล้วนะลูก ยิ่งกว่าลูกอีก อีหมู มึงยิ่งกว่าคนอีก มึงฮู้ว่าฮะ ฮะ เดี๋ยวแม่จะทิ้งแล้วนะลูก พรุ่งนี้แม่จะไปเมืองไทยแล้วนะ เนี่ยยามหลับนอนนี่ นอนตั้งจินโตด What do you want? มือในห้องดิกๆ มือในห้องดิกๆ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ว้า พอเถอะ What you want ล่ะลูก ก็ไปทางนอกก็ไปมาแล้ว มึงจะเอาหยังแหมอะ What now ลูก พอเถอะ มันม่วนกะลูก What now? <laughs> ไป มันตี 5 อยู่ เดี๋ยวจะไปอู้กาแฟลูก มันเจ๊าอยู่ มันเป็นเหมย แม่คร้านเดินมันเปียะ นี่มาแล้ว ฮัลโหล เอนตัน อยู่กับพ่อ อยู่กับพ่อ Not say nothing, just video for me and to talk. How you sleep? One dog, two dog, tired dog. You see everything. You can stand in front of the door and see everything.
Yes, you see everything, honey.
It's okay now.